สวัสดีครับพี่
ครับผม
สวนหอมผู้ใดเนาะครับพี่นี่
อ๋อของพ่อไปพ่อประยูรศรีลกครับ
อยู่บ้านใดเนาะครับ
บ้านเกษตรพัฒนาครับผม
ตำบลคำขวางอำเภอวาริน
ครับ
จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
ครับผม
ปลูกหอมในพื้นที่ประมาณจักไร่ครับผม
ไร่หนึ่งครับผม
ไร่หนึ่งเต็มๆเลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้เราเริ่มปลูกไอ้ตั้งแต่เดือนไหนเนาะครับ
ปลูกตั้งแต่ไอ้ ปลายเดือนธันวาครับ ก็กลางเดือนธันวานั่นแหละ เพราะว่านับแล้วมัน45มื้อคือเป็นเก็บผลผลิตได้นะ
ครับ เฉลี่ยตัวนี้ก็คือ45วันบ่ครับ
ครับผม
ก็เริ่มเก็บไปบางส่วนแล้วเนาะ
ครับครับ
ในพื้นที่1ไร่นี่เราใส่ หอมพันธุ์ประมาณจักกิโลครับ
250โลครับ
250โลเต็มพอดีเปี้ยเนาะ
ครับ
บัดนี้เวลาเราปลูกนี่ยากบ่ครับ
ก็บ่ยากครับ ก็ไถ พรวนดินแล้วก็ตีแปลงเลยครับ
ไอ้ตอนเราไถพรวนดินตีแปลงนี่เราได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นอิหยังอยู่บ่ครับ
ก็ บางคนจะใส่บางคนจะบ่ใส่นะครับก็คือหมายถึงว่าจะมาใส่ทีหลังก็ได้
ครับ คือห้องพี่นี่ใส่บ่ครับ
ของผมมาใส่ทีหลังครับ
มาใส่ที่หลังเนาะ
ครับแม่น
หอมใหญ่ขึ้นมาปานใดครับค่อยใส่
ก็ประมาณ2 อาทิตย์ ถึง3 อาทิตย์ครับก็มาใส่ขี้ไก่แล้วก็ ใส่ปุ๋ย
ฉีดให้มันเป็นร่องเนาะ
ครับเพราะว่ามันจะซึมซับน้ำปุ๋ยมันอยู่กับที่นะมันจะบ่ได้ไหลไปทางอื่นนะครับ
ครับ
เพราะแปลงบ่เสมอ
ก็ใส่ขี้ไก่แกบบ่ครับ
ครับผม
แล้วก็ปุ๋ยสูตรใดครับที่เราใส่
ปุ๋ยก็มียูเรียกระต่าย ก็ มี ปุ๋ยเสมอดีท็อปครับ
อ๋อก็คือใส่ปุ๋ยเสมอบวกกับยูเรียเนาะ
ครับ
อันนี้คือสูตรของเรา นะครับ โรยบางๆว่าซั่นเถาะ
โรยบางๆครับคือเริ่มแรกต้องใส่ยูเรียรองก่อนให้เพิ่นตั้งโตก่อน
ครับ บาดนี้เราใส่ปุ๋ยอีกตอนไหนครับ
ก็ ประมาณได้30มื้อเริ่มใส่ปุ๋ย
เทื่อที่สองบ่
เทื่อที่สองครับ
ใส่สูตรใดเนาะพี่
สูตรเสมอเลยครับ
สูตรเสมออย่างเดียวเลยเนาะ
อย่างเดียวเลยครับเพราะว่าเขาจะได้สัดได้ส่วนได้สีนำเนี่ยนะได้หัวนำ
ครับตัวนี้คือ30มื้อบาดนี้ใส่อีกอยู่บ่ครับ
บ่ครับก็รอแล้วเก็บผลผลิตครับ
รอเก็บเลย
ครับผม
ตัวนี้หอมที่เราหดน้ำอยู่นี่ประมาณจักมื้อแล้วครับนี่
อ๋อ45มื้อครับ
ที่หวยมันพอเก็บแล้วตัวนี้ครับ
ก็เริ่มเก็บแล้วครับนี่เก็บมาเก้าแปลงแล้ว
โอ
นี่มื้ออื่นก็สิ้ ถอนอีก
ครับ ถอนมือแล้วจักแปลงนะครับ
ก็7 ถึง 8แปลงครับแล้วแต่น้ำหนักมันได้พอส่งสิตลาดครับ
แปลงหนึ่งนี่จักกิโลก็ครับนี่ที่เห็นนี่
ครับคันหอมสั้นขนาดนี้ประมาณ40 ถึง 45ครับ
40 ถึง 45โลเนาะ
ครับแต่บางคนก็จะบ่ถอนในหอมซ้ำนี่เขาเจ้าจะปล่อยมันยาว
ครับ ให้มันสูงกว่านี้
มันจะสิได้น้ำหนักเพิ่ม แต่มันก็ส่งตลาดบ่ได้มันมีแต่อันนั้นพวกแม่ค้าเขาก็บ่ต้องการนะมันยาวหลาย
ครับได้กิโลละจักบาทครับตอนนี้
ตอนนี้โล30 บาทครับ
30 บาทเนาะ
ครับผม
ถือว่าราคาดีบ่ครับ
ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับมันก็พออยู่ได้ครับ มันก็
ในพื้นที่1 ไร่นี่เฮาได้จักแปลงครับ
52 แปลงครับ
52 แปลงเนาะ
ครับ ถ้าแปลงใหญ่ขนาดนี้เด้คันได้เฮ็ดน้อยลงกว่านี้ก็จะ60 กว่า
ต้นนี้ประมาณจักเมตรครับ
อันนี้บ่ครับ
ครับ
กว้างเมตรหนึ่งนี่แหละครับ
กว้างประมาณเมตรนิดๆเนาะยาวประมาณจักเมตรครับ
ครับ ครับผม ยาวมันได้ประมาณ20ประมาณ20ครับ
20นี่คือสุดพุ่นเลยบ่
ไอ้สุดผมจะ40
โอ้40 เมตร
ครับก็หักครึ่ง
นะครับ หักครึ่งหนึ่งนะครับได้52แปลง
ครับ ครับผม
แปลงละ40กว่ากิโล
40ถึง45ก็ขั้นถอนไปเรื่อยก็อาจจะหนาขึ้นไปเรื่อย
โอ
อาจจะได้เพิ่มขึ้นอีก
้มัน น้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเนาะ
ครับแม่นครับ
ตัวนี้เรื่องพ่อค้านี่เป็นยังไงนะครับ หรือว่าเฮาขายเองหรือยังไงครับพี่
อันนี้ ไปขายเองครับไปขายเองเพราะว่าขายอยู่ตลาดเจริญศรี
อ๋อ เฮามีแผงอยู่ในหันเนาะ
มีแผงอยู่ครับครับพอดีทีนบ้างก็
โอ้ ครับ
เลยปลูก ถ้ามันได้ขายว่าสนอก
ปกติทุกปีนี่ปลูกอยู่บ่ครับนี่
ปีกายนี่ผมปลูกไอ้มะระขี้นก
อ๋ออยู่ในพื้นที่นี่เนาะ
ครับ ก็พอดีมะระขี้นกมันก็
ปีนี้
ลงทุนหลายมันเฮ็ดข้าง
ครับลงทุนเรื่องข้างเนาะ
ครับ
ตัวนี้บ่ได้ลงทุนเรื่องข้าง
ครับ มีแต่ลงค่าหัวก็ อายุก็เร็วกว่ากัน
ช่วงที่พี่ซื้อหัวมันอยู่ประมาณจักบาทครับ หัวพัน
ช่วงนั้นผมซื้ออยู่45 บาท
โอ้ก็บ่แพงเนาะ
ครับ
ถือว่า
มันเป็นหอมดิบมันบ่เป็นหอมไอ้ หอมแห้งสนิทนะครับ
ครับ
เป็นหอมจุก
อ๋อเป็นหอมจุก
ครับ
นี่นะครับอยู่ผู้เดียวก็สามารถทดได้ แต่ว่าต้องม้วนซ้ายแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ม้วนเป็นเลข8เนาะครับเนาะ
ครับ
ปุ๋ยทางใบเป็นยังไงครับได้ใส่บ่ครับ
รุ่นนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางใบครับ
ครับก็คือใส่แต่ปุ๋ย
ครับคือใส่แต่ปุ๋ยไอ้
เม็ดที่เฮาเว้ากันมาเนี่ยเนาะ
แม่นครับผมแต่ปกติมันก็คันได้ใส่ปุ๋ยทางใบก็สิสีเข้มกว่านี้อีก
แล้วก็ ครับ บัดนี้เรื่องโรคเรื่องหยังเฮาเจอปัญหาบ่ครับปีนี้
ก็บ่ทันมีเดะครับ
บ่มีปัญหาเนาะ
ครับผม ก็มีก็
ถือว่า
ฉีดยากันเชื้อราไว้ก่อน
ครับอ๋อเฮาก็ดูแลเรื่องการเชื้อราอย่างเดียวเนาะ
ครับผม ครับผม
ถือว่า
เพราะว่าอากาศมันร้อน
ดูแลบ่ยากเนาะปีนี้เนาะ
ครับดูแลบ่ยากครับ
ครับผม
เพราะว่าไอ้ ช่วงมันหั้นน้ำหมอกมันหลายก็ต้อง ฉีดไอ้ยาเชื้อรากันไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าสันมันสิลาย
อืม รายแล้วก็บ่ได้ราคาได้เนาะครับเนาะ
ครับก็บ่ได้ราคาแล้วครับ
<laughs> อันนี้ก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับที่เฮ็ดเกี่ยวกับหอมเนาะถือว่าเป็นที่น่าพอใจเนาะครับในปีนี้เนาะ
ครับ ก็ ถือว่าเป็นน่าพอใจอยู่ครับแต่ว่า
แต่ว่าช่วงนี้เขาว่าราคามันขึ้นอีกอยู่บ่ครับกำลังขึ้นบ่
ก็กำลังขึ้นครับ
เพราะว่าผู้ปลูก
มันก็ขึ้นขยับไปเรื่อยๆ ครับผม
มันเริ่มเบิดเนาะ
เริ่มหมดครับ เริ่มหมดแล้วก็อากาศมันเริ่มจะร้อนมาแล้วเขาเจ้าก็ ปลูกของค้างพวกบักบวบบักอันนั้นใส่แล้วบ่มีพื้นที่ปลูกแล้วบัด
ครับ
ครับ
มันก็เฮ็ดยากนำแน่ช่วง